สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปห้วยตึงเฒ่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในห้วยตึงเฒ่าจะมีทั้งโซนคิงคองยักษ์นะคะ แล้วก็ที่ล่องแพที่ปั่นจักรยาน น้ำปั่นจักรยานปกติ แล้วก็กิจกรรมโลดโผนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ซื้อคูปองเข้านะคะ คนละ ยี่สิบ บาทสำหรับราคาคนไทยนะคะ พอได้คูปองมาเสร็จแล้ว เราก็เอานำคูปองเนี่ยมาที่จุดบัตรผ่านนะคะ ก็ให้เขาเช็คอีกทีจำนวนคนนะคะ แล้วก็เขาก็จะฉีก ชิ้นส่วนไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ ขับเข้าไปในโซนห้วยตึงเฒ่าได้เลยจ้า พอถึงทางแยกนี้ก็ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นห้วยตึงเฒ่าก็คือจะมีแพ รอบแม่น้ำคือใหญ่มากเธอ มันมีมากกว่ายี่สิบกว่าแพแล้วแพหนึ่งก็คือ เอ้ยไม่ใช่ มีมากยี่กว่ายี่สิบกว่าเจ้า แล้วก็ในหนึ่งเจ้าก็จะมีแบบเป็นสิบสิบแพอะไรเงี้ยค่ะ คือรอบนี้เลยให้เราเลือกเลยว่าเราจะเข้าร้านไหนนะคะ วิวบรรยากาศก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ริมน้ำลมเย็นสบายนะคะ ก็จะเป็นแพรอบแม่น้ำใหญ่ๆมากเลย ให้เราเลือกกันได้เลยเด้อ บรรยากาศชิลๆ นั่งชิลๆที่แพนะคะ วันนี้เรา จากที่เราดูรีวิวมาหลายๆที่อ่ะ เขาแนะนำว่า อ่า เบอร์ห้านะคะ ครัวเจ๊หลิน วันนี้เราก็เลยจะมาลองชิมที่ร้านครัวเจ๊หลินนะคะ
เอาเลือก
เป็นร้านที่เบอร์ห้านะ
ดูหลายร้านเขารีวิวครัวเบอร์ห้าเจียวครัวเจลิ
นี่จ้ะก็เดินลงไปเลยนะคะ ตรงแพตรงนี้ นี่จ้ะ ค่อยๆลงไปนะทางก็จะชันๆเล็กน้อย
ลงไป
จากนั้นเราก็เลือกแพได้เลย ถ้าใครกลัวโซนน้ำมีเด็กเล็กเราก็จะอยู่โซนตรงบนชายหาดตรงนี้ก็ได้
ซุ่มอย่าลงนู่นหลุมแล้วก็ตาย เออ
หรือว่าใครอยากเล่นน้ำก็ลงไปในแพตรงนี้ใส่รองเท้าตรงดำๆเนี่ยนะคะ
ใครใกล้ๆเนี่ยบอก
แล้วก็เดินเข้าไปนั่งได้เลยวันนี้เรามากันสามคนนะคะ
ลงได้นะอู้ระวังรองเท้านะ เออวางข้างบนนั่นแหละ
นี่จะเข้าไปนั่งได้เลยเด้อ
เพื่อความปลอดภัย
แล้วก็จะนั่งดูชิลๆเท้าแกว่งน้ำตรงนี้ก็ได้นะเธอ หรือก็จะโดดลงเล่นโซนนี้ไปได้เลยค่ะแต่ห้ามจุเลยจุดลูกบอลตรงนี้แค่นั้นเองที่จะเป็นเขตอันตรายนะคะ
สั่งขยายเลยนะสั่งเก็บโทรศัพท์
นั่งตรงนี้อ่ะมาเรามาตอนเที่ยงนะ คือไม่ร้อนเลยเธอ แล้วก็ลมเย็น อาจจะด้วยใกล้แม่น้ำมันก็เลยเย็นสบาย ชิลมากเธอนี่จ้ะถึงเวลาจะสั่งอาหารกันแล้วนะคะสาว
มีคนเตรียมเตรียมแรกเปิดเปิดเต็นท์แล้วก็เครื่องว่ายน้ำนะคะ บาร์นั่นแหละเนาะ
นอกจากเมนูอาหารที่หลากหลายของร้านแล้ว
แล้วบาร์ บาร์เดียวห้าสิบ
เราจะมีป้ามาเล่ขายด้วยนะคะอ่าผลไม้กับของกินเล่นนะ
มะม่วงผลไม้นั่นแหละ อ๋อ
ก็อันละสามสิบห้าบาทสามอันร้อยนะคะ
อ่าหนูเอาไม่ใช่เหรอเอาไหมเนาะ
นี่จ้ะ ตัวไหม เราก็จัดไปสามอันตัวไหมปลาเส้น
เอาไหมอันนึง ปลาเส้นอันนึงใช่ไหม
แล้วก็
แล้วผลไม้อันนึง
แคนตาลูปหนึ่งอัน หนึ่งร้อยบาทอุดหนุนยายไปนะจ๊ะ ระหว่างรออาหารเราก็
อะไรแคตตาลูปเหรอ
ทานของกรุบกริบเล่นไปก่อนนะคะ
ห้าสิบประมาณเนาะ
อุดหนุนป้าไปหนึ่งร้อยบาทจ้า จากเมนูแรกเราได้ละย่างรวมนะ ตัวย่างก็จะหอมหอมเตาหน่อย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นเหนียวเหนียวนิดๆ แต่ว่ารสชาติน้ำจิ้มคืออร่อยค่ะ
อันนี้หอยนางรมเนาะ เอาไม่เป็นเซต
หอยนางรมทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง อันนี้ยำวุ้นเส้นรวมมิตร อ่านี่ส้มตำไทยใช่ไหมอ่านี่กุ้งเต้นระวังนะ
อือฮึ
เปิดผ้าอบเลย
เปิดผ้าอบยังไม่ได้เขย่าเดี๋ยวเขย่าไหม
เออเออเขย่าก่อนเขย่าก่อน
เขย่าให้เรา <laughs> โอ้ปิดก่อนให้มันสลบก่อน
โอ้ย ปิดก่อนนะปิดก่อนนะ
ใจร้อนเวลามีราคาเวลาน้อยๆใช้สอยอย่างประหยัด ไม่ตัดออกเลยตัด ค่ะแต่ แค่ไหนค่ะ อืมได้มีธรรมชาติเลย หืมติดเลยเนี่ย บอบอ พี่บอกไม่กินไม่กินไม่ให้ลูกแม่บอก ใช่ ค่ะ แต่ดูแม่อันนี้เท่าไหร่ น้ำเส้นอร่อยอ่ะ น้ำเส้นอร่อยเรื่องกินย้ำหน่อยที่จะเหมือนน่าจะขับเหรอคะที่ตอนนี้ต้องรอของบ้าน คิดว่าจะได้หอมไหม ไม่คิดหรอกกรอบน่าจะลง อยากลองไหมเหรอ มันอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม น้ำเส้นอร่อย ลองกินเส้นนี้มั้ย อยากลองกินเส้นนี้ โอเคค่ะบ๊ายบายกลับไปกินต่อ
ปลาทอดทับทิมสมุนไพร
ปลาทอดทับทิมสมุนไพร สดใหญ่อยู่เด้อดูเท่าหน้าสตางค์ตัวครึ่งตัวแล้วเนี่ย น้ำจิ้มอร่อยนะน้ำจิ้มเขาอร่อย
มะนาว
ขอหนึ่งชิ้นเนาะ
กล้วยสองฝ่ายรับจบแล้ว
จ้า คุณ โอเค รับเลย คนพร้อมอะ กรอบเนาะ น้ำจิ้มเขาอร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อย
หลังจากฟาดเรียบทุกเมนูแล้วเราก็มานั่งเล่นยมเย็นๆแบบนี้นะคะ หรือจะลงไปเล่นในน้ำก็ได้เด้อ หลังจากที่เราอิ่มกันแล้วเราก็ขับมาโซนคิงคองยักษ์นะคะ
ขับมาจากตรงอ่า ที่ล่องแพนะเสร็จแล้วก็จะมีน้ำเนี่ย ขับเลี้ยวเข้ามา ก็จะเจอ น้องๆเขาบอกทำจากกองฟางอ่ะ มันมีที่ปั่นน้ำด้วยนะจักรยานน้ำ
ตัวช้างทำมาจากอะไรเนี่ย
เส้นๆฝอยๆมันใจตั้งไง
เขาบอกเอาฟางอีกว่ะ กะ
หัวก็จะเหมือนตั้ง สวย
ไปดูตรงนั้นอ่ะที่ขึ้นไปชิงของ น้องกวาง แดดร้อนนิดนึงนะ อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ระวังนะ ลากรถแล้วกันกุญแจรถมาเลย
ลอกอะ ระวังเด้อตัง
ตั้งระวังนะ
สวนห้วยตึงเฒ่า มาตอนเย็นถ้าจะเย็นสบายอยู่เนาะ อันนี้มันแดดนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายตรงตัวสูงๆที่ยืนนี่ ไปตัวขวามือก่อนไหมตัง
นะ อ่ะขึ้นไปเลยตัง เก็บโทรศัพท์ก่อนนะ แข็งแรงอยู่ แค่คิงคองซันมาได้ ได้ได้ตายเบาๆหน่อยมีสติอ่ะ ก็สตังขึ้นตรงไหนล่ะ มันขึ้นได้สองทาง ตังระวังนะ ทางแอบแน่ๆนังนะ ไม่ต้องกลัวลูกนะอยู่ด้วยเนี่ย ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะ ผู้ใหญ่มาด้วยก็ดีเด้อถึงหรือยัง โอเค เด็กเล็กไม่ควรขึ้นมานะเอาจริงต้องผู้ใหญ่เท่านั้นแหละ ทางชันอยู่ถือดีๆตรงจังหวะเนี้ยนะกลัวที่สุดเลย นี่น้องนกยูงนี่อีกนะ แล้วก็มีช้าง เป็นทุ่งมาแนะนำมาตอนเย็นนะ เพราะตอนนี้ร้อนมาก เฮ้ย นี่ใครอยากมาแอคท่าก็มาถ่ายนะคะ โอ้ <laughs> นี่น้องแรดเปล่า โอเคค่ะไปละมันร้อน ตรงนี้มันจะมีอีกหนึ่งแพนะแพลานโพเผื่อมานั่งแล้วก็มาตรงนี้ได้เลย
ไว้ถ้าใครมาเชียงใหม่มาเที่ยวกันด้วยนะคะ และอย่าลืมไปกิจกรรมที่เรายังไม่ได้ไปด้วยเด้อ บ๊ายบาย